ตอนนี้เราถึงที่สวนสัตว์สุโขทัยกันแล้ว
กี่โมงโอ้เที่ยงพอดีเลยมาถึง เราต้องนั่งข้างหลังกันอยู่แล้วค่ะ
อะไร
นู่นมาอะไรอยู่นู่นแล้ว
มาอะไรไม่มา
นี่มีไม้แล้วกันไม้แล้ว
มาอะไรอยู่ไหนอะ
กินข้าวเนี่ยเขานี้
กล้านู่น มาอะไรมาแล้วค่ะ อ่ะดูด้วยเหรอ
เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยยีราฟกล้า
ดู
มาแล้วมาแล้ว
จะได้ เหนียวไม่หมด
คุณกล้า คุณกล้า คุณกล้าเอาไปให้อะไร คุณกล้าเอาไปให้อะไรนะ
เพราะมีน้ำด้วยเนี่ย
นู่นกวางอยู่นู่น เห็นกวางเห็นกวางไหม นู่น
แม่นี่อะไร
ตัวนี้เหรอ โอ้นี่ไง
ไร
นกกระจกเทศเนี่ยไม่ใช่
เป็ดว่ายน้ำเนี่ย แม่ อันนี้ นี่ไงเนี่ย
เป็ดแมนดาริน
เป็ดอะไรเนี่ย
อยู่นู่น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 เห็นไหม
เป็ดมาว่ายน้ำเนี่ยเป็ดอยู่นู่น
กล้า มันคืออะไรอ่ะ อันปาก้าคืออะไรครับ ถิ่นฐานกำเนิดอยู่ที่ แอนดิส แอฟริกาใต้
เนี่ยไปดูนี่แล้ว เนี่ย ขโมยเนี่ย ว้าว
ต้องซูมหามัน
ถ่ายแล้ว
ไปทำอะไรอ่ะ
ดูน้องใกล้ๆดิ
ตัวใหญ่ด้วย
แม่ เนี่ย
ลิง
ลิงทำไมอยู่บนเนี่ย
ลิงอยู่บนกันอยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมทำโอ้ทำได้อะไร นกอะไรเนี่ย
นกไปดิ แมวนี่เนี่ย แม่ เนี่ยแล้วเนี่ย
เนี่ยอะไร
เนี่ย
ดูนี่ขายาวนี่ หางยาวมากเลย นี่
ไหนเนี่ย
เนี่ยตัวขายาวเลยเนี่ย
แม่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย
นกอะไรหางยาว
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรล่ะ
ไม่อะไรเหรอตัว แม่ เนี่ยเป็นตัวอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยตัวอะไร
เนี่ย นี่เนี่ย เนี่ย
ทางนี้ไปดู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 สิ อันนู้นนกอะไรนะดูสวยสวย
แม่ดูไก่เนี่ย
อ๋อนี่ไก่
นี่ไงไก่ นี่ไง แม่สวยไม่รู้ใส่สี
สวยมากเลย
แม่ดูนี่ดิสวยบ้าเลยเนี่ย
สวยมากเลยเหรอ
แม่ดูนี่ดิ
ดูนะ
เนี่ยสวย
ก็สวย
ตัวอะไร
สบาย มันยืนดูอะไรวะ
อยู่ข้างใน
เหมือนใน102เลยนี่
มันตัวอะไรวะ
ดาดาเนี่ย
นี่มันยืนดูกระจกได้ไง
มันยืนดูกระจก
อยู่บ้านดิ
กัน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 
ตัวอะไร อันนี้หมาไม่ใช่แมวหรืออะไร
แมวแมว
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่เนี่ย
บาลคัต
คาราคัสคาราคัส
แมวอันนั้นใช่เหรอ ไม่ลองดู
เนี่ยเขาไปกัด
มันแย่ไปได้ มันโดนกัด
แม่ เดี๋ยวเขากัดเนี่ย
อืม
แม่เดี๋ยวเขากัดเนี่ยดูดิ
ซีเมอร์ซีเมอร์
เนี่ย
ซีเมอร์
เนี่ยเขากัดเนี่ย
ในการเรียกที่ซีเมอร์
ซีเมอร์พูดดิซีเมอร์
ซิเมอร์
เออนี่แหละนู่น
แม่เขากัด แม่ แม่ เขากัดเนี่ย
ไม่กัดไม่กัดแต่เขาไม่ให้จับเลย
มันต้องเดินไปทางไหนอันนี้คืออะไร
นี่ไงม้า ม้าด้วยอ่ะ
ไหนม้าอยู่ไหน
ม้าอยู่นู่น
ม้าอะไรอ่ะ ไปดูดิเขาห้ามเข้าแล้วน่ะ แต่เราไปดูใกล้ๆได้มันคือม้าอะไรอ่ะ
ไอ้หาม้านู่นอ่ะ
อะไรนะ
ไอ้หาม้านู่น
เออไปหาม้าไงถึงจะพาไปหา
เนี่ยสีดำดำมันดีมา
เออเขาไม่ให้ใกล้ เดี๋ยวมันจะกัด นี่ม้าธรรมดานะ ใช่ไหมม้าธรรมดาปะ
ข้อเนี้ย
อะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้อีกัวน่า
อีโบลาเหรอ
เอออีกัวน่าตัวมัน
เนี่ย ตัวอะไรเนี่ย
อีกัวน่าไงก็นู่นไงตัวใหญ่มากเลยอีกัวน่า
ตัวใหญ่เป็นยูบิด้าเดี๋ยว แม่ แม่เนี่ย ตัวอะไรนะ
อีกัวน่า
แม่เนี่ย หัวมี
นี่มันแอบอยู่ตรงเนี้ย
เต่าเหรอ เนี่ย
อีกัวน่าเล่นน้ำแล้ว
เนี่ย
โอเคโอเค มาแล้วมาแล้ว
นู่นน่ะ
นี่เขาทักทายโอเคโอเค
ไล่ตามมันเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเห็นไหม
เนี่ยสีขาวขาวเนี่ย
ตัวเหี้ยไม่ใช่เหรอ
เขาเนี่ย
มันใช่ตัวเหี้ยที่ไหนอันนี้มันอีกัวน่า คิดว่าอะไรนะ
แกะ
แกะอะไร
แกะเนี่ย
แกะตัวแกะแคะ
แกะ
ตัวมันเล็กมากเลยนะ
อะไร อ้าวอีห่ออยากกัดดิ
มันไม่ได้กัด
แม่ของนัทตัวใหญ่เนี่ย
มันเป็นแกะแคะแกะแคะนั่นน่ะ
แม่ แกะ เนี่ยแกะไปสวย
แล้วนุ่นทำอะไรนะ
แม่รถใหญ่นู่นเนี่ย
มันแกะหรือมันแพะวะ
แพะอะไรอ่ะ
แพะแน่ขอถ่ายรูปหน่อยดิโอ้โหจะเอารูปหน้าหล่อๆหน่อยดิ เฮ้ยมันเอาหัวชนกันว่ะ
อันนี้ไฟ
แพะแคะเอาแล้วมึง อ๋อ มันเอาหัว
แม่เนี่ยมาให้ดูดิ
เขาไปทับบ่า มันก็มาได้เหมือนกัน
เนี่ยดูดิ
เออแรกขาวไปดูดิไปดู
เนี่ยดูดิไปดูดิ
ไปดูใกล้ๆ ไปดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆ ไปดูไปดูไปดูดิโอ้โห ตัวใหญ่มาก
แม่เนี่ยแม่
นี่แหละเหมือนกันไหม
เฮ้ยฉันหิวข้าวอ่ะ
เอ้าไม่เหมือน
เอาไม่เหมือนเหรอ
แม่ดูดิเนี่ยแม่ดูดิ
อืมอืม
แม่ไปนอนนอนดูดิ
อืม
เดี๋ยวไม่เดินไม่ไหว แม่อุ้มไหมเห็นไหม
ใช่
ว้าว
เสือไม่ใช่สิงโต
ไม่ใช่อันนี้เสืออันนี้สิงโต
แม่ แม่ใช่
แมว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  เรียกเหมือนแมวเลย แมว
แม่กวางดิ กวาง กวาง
ดูดิ
มันตัวอะไรพี่ลูกค้า มันตัวอะไรพี่ลูกค้า
เป็นตัวอะไรจิงโจ้ก็ไม่
มันตัวอะไรเนี่ย <coughs> ไม่ใช่ ไอ้จะ โอดอะไรคือมันคือตัวอะไรป้ายอยู่ไหน
อะไรเสื้ออะไร
โอ้วัววากุซี่
วัววาดูซี่ไปดูวัวดิทำไมตัวเริ่มเทิมแล้ว
แม่ไปดูด้วยเร็ว เนี่ย แม่ตาหน้า
นี่ นี่นกเหรอ ทำไมนกตัวใหญ่จังเลยอะ พี่นกะ ตัวปูใหญ่แบบนี้ไหมวัวปูใหญ่แบบนี้ไหม
นี่ไงหมูเปลี่ยน
วัวปูใหญ่แบบนี้ไหมวัวปูไม่ใหญ่แบบนี้
ไม่ใหญ่ หัวปูไม่มีขาว
เขาเล็กอันนี้เขาใหญ่มากเลย
ไม่ขาวใหญ่
เอาใหญ่
เอาปะ เอาไหม
อย่าเอาเลย
อ่ะไม่เอา
หน้ามันแดงมาทำไม
หน้าแดง ตัวอะไร
ถึงกะ พี่นกะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ดอยมูเซอร์แล้วนะครับผมมาหาซื้อของนะครับของถูกมาก ผักนี่น่าจะเป็น10 โล 50 บาทได้นะครับผมตกโลน่าจะโล5 บาทอย่างเยอะเลยนะฮะผักที่นี่ผักถูกแล้วก็หมูถูกอะไรก็ถูกเนี่ยฮะ ตลาดมูเซอร์ใครก็ต้องแวะนะฮะผ่านมาทางนี้ทุกคนต้องแวะอยู่แล้วนะครับผมนะ ลองแวะมาดูนะครับใครผ่านเส้นนี้นะฮะตากแม่สอดนะครับ ตลาดมูเซอร์นั่นเองนะฮะ ที่อยู่ไหน
วันนี้อยู่ไหน
ไม่ใช่เขาถามหนูว่าอยู่ไหน ตลาดดอยมูเซอร์ พูดดิตลาดดอยมูเซอร์ครับ ตลาดดอยมูเซอร์
เนี่ย
พูดก่อนตลาดดอยมูเซอร์
ตลาดไปเจอ
กินอะไร อะไรเขาเรียกว่าอะไร
จูบิลี่
เออจิวเวลรี่สตรอเบอรี่ ของถูกไหม ของที่ถูกไหม มันรู้ได้ไงวะ แต่กลับมาสอนยัง
จะไม่จอดแล้ว
โอเคลาคลิปก่อนกลับมาสอนก่อนนะครับนี่พูดในคลิปนี้กลับมาสอนก่อนนะครับ
จะไม่จอดแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย